อุ้ยอุ้ย
เอา เฮ้ยจีนาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนจับ
สูตรผมอ่ะ
สวยเกินโอ้ยพี่โก้
เข้ามาเข้ามาเป็นลูกน้องผมไม่ตายหรอก
หดเกินเฮ้ยพี่โก้พี่โก้พี่โก้เกินไปพี่โก้เกินไปเดี๋ยวโดดเก้าปีเก้าปี
เข้ามาเข้ามาเออ
สวยครับสวยสวยมากครับสวยมากครับ
มีมีแล้วปะวะ โอ้โหมีแล้ว G อ้าว มาดิวะ G ไนน์ เอามาดิเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป เผื่อเขาไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่าเป็น G ไนน์ ตัวปลอมใส่ฉายาให้ด้วย เปลี่ยนเป็นสีจังเปลี่ยน นี่กรอบเผื่อไม่เชื่อเผื่อไม่รู้ว่าเป็น G ไนน์ ใส่ด้วย กรอบสตาร์ G ไนน์ มันสูตรแบบเจ้าพ่อชุดเบฟ จัดให้ เอ็ม โฟร์ หิมะด้วยหมวกเหมือนกันเป็นคือออกมาก็คือ G ไนน์ อะครับ หาตีปัญญาอ่อน ผมคือหนึ่งในนั้นครับ ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
จีนายไอด้วยก็ชอบ อุ้ย กอบสตาร์
อุ้ยก็สาว
เฮ้ย เรื่องจัดเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ปะวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เยี่ยกอบสตาร์ด้วย
ใช่ปะวะ
เออเรื่องจัดคนนี้อาคีจีนายใช่เหรอวะมีตัวไอด้วยแล้วหลังอ่ะ
นี่ครับ
ดีครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จีสวัสดีครับพี่จีนายครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะอ๋อชื่อบีมครับชื่อบีม ชื่อบีมครับ
ผมโก้นะ
อันนี้พี่จีนายใช่ไหมครับโอ้โหผมตื่นเต้นมากเลยผมโก้นะโอ้โห โอ้โห ผมติดตามพี่ไปแล้วครับพี่โก้ครับ
เรียกผมว่า โก้หมูกระทะ
ครับโอ้โหผมอยาก เรียกผมว่าโกหมูกระทะเอ้ยแต่ไปเลยพี่โกหมูกระทะ โกหมูกระทะ
เอางาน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 
ทำไม ทำไมต้องหมูกระทะด้วยสวัสดีครับ
ต้องการศึกษา
ต้องการตัวสาวอุ้ยเตะไปเลยครับพี่
เฮ้ย พี่โก้ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงพี่ตัวจริง
ใช่ครับโก้ตัวจริงครับ
พี่โก้ตัว
ในที่สุดก็มีคนเชื่อในสิ่งที่เป็นผมเลย
ใช่ตัวจริงเนี่ยตัวจริง ดูฉายาดิ
ในที่สุดก็มีคนเชื่อโดยที่ไม่สงสัยในตัวผมเลย
สวัสดีครับ
ครับ
พี่โก้ครับผมขอเด็กข้างไข่พี่ได้ไหมครับ
ว่างอยู่ครับ ทั้งสองข้าง
ใช่ครับ
งั้นผมขอทั้งสองข้างเลยพี่
โอ้โห
ลิ้นผมลิ้นลิ้นผมเปียกนะพี่
เปียก กดเลยครับพี่โก้ครับพี่พาผม
โก้ครับพี่โก้ครับผมขอเลียข้างไข่พี่หน่อยครับ
ไปเลยครับพี่โก้พี่โก้โก้ครับ
พี่โก้พี่โก้ โก้
เฮ้ยผมมากับพี่โก้นายครับแต่ว่าครับ จับเป้าเรียกก็
ก็ก็ไม่ได้แซบอะไรนะครับแต่ว่า ผมมาเด็กข้างไข่พี่โก้ครับ
กระสุนปืนเดี๋ยวจะเคี้ยวเป็นลูกอมเลย
โคตรจริง
เอาเรื่องจัดจัด
เดี๋ยว ว่าไปว่ามากับผมเฮ้ย
เฮ้ย
ต้องชนะแล้วต้องชนะแล้วชนะแล้ว
รับรอง ไม่มี
ตัวลงไหนครับลงโพชิงกีบ้านเกิดพี่ดีกว่าครับผม
ใคร ว่าอีก
ตัวบอกโพชิงกีเลยน้อง
เฮ้ยใครก็ได้นะผมมากับ
เฮ้ยอย่าโดนพอยิกี้
Earnny อุ้ยไม่ใช่จีนายครับ
โอ้โหกูตายนะ
นี่ผมจะบอกให้นะว่าผมอ่ะ
อะไรนะ
เอฟ ซี พี่โก้ตั้งแต่เกิดอะตั้งแต่เป็นอสุจิอะเด็กทุกคนตอนเกิดเขาร้องอูแวแวผมเกิดมาผมร้องว่า
อืม
G ไนน์ G ไนน์ ครับ เอ้ย one man เหรอ one man one man
มีนะมีนะ โอ้โห
อ๋อมีคนเหรอครับ
มีครับมีครับ
เนี่ยชงแล้วไม่เล่นนะเพื่อน
ไม่ชงชงเขาชงบุ๊กไปแล้วไม่ต่อเลย ไม่ต่อเลยจบแล้ว
อุ๊ยแค่เข้ามาชื่อ G ไนน์
อยากจะเปิดไมค์ไปต่อให้เหลือเกิน
ขึ้นมาก็ชนะแล้วครับคนเขาออกเกมหนีกันแล้ว
โอ้ พี่โก้ครับพี่โก้พี่โก้ด้านล่างผมครับพี่โก้พี่โก้ ครับบ้านนี้ครับด้านนี้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 กลับมากลับมากลับ
ตามพี่โก้ครับตามพี่โก้ครับตามพี่โก้ครับบอกเลย
ฟาเรียนมีฟาเรียนเวลาเจอยิงก็ได้โดนล่ากกันทีเดียวสี่ตัวเลย
มากลับมา ตามผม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 
ตามผมตามผมได้ครับพี่โก้ครับได้เลยครับได้เลย
เอ้ยพี่โก้บอกตามผมตามผม
ไว้
ครับ
แล้ว
โก้เห็นใครไหมครับนั่นพี่โก้เห็น
จะ ปลอด
มามามา
ใครไหมครับ
ภัย
เดี๋ยวผมไว้แล้วจะปลอดภัยโอเค
เนี่ยผม
จะมองไม่ติดนะ
ไปไปบุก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 
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่มีใครมาอุ้ย
ผมพี่โก้ไปแล้วพี่โก้พี่โก้
มีคนเดียวตามผมไปว่ะโอ้โหนี่คือความเป็นทีมของเราเหรอเนี่ย
พี่โก้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดิพี่โก้เอ้ยบ้านนี้มี
ตัวผมครับ
บ้านนี้มีตัวหนึ่งครับ
ตัวที่ผม
โอ้ผมเก็บปากกาไม่อยู่แล้วอะ
ผมมีตัวหลังนะพี่มีตัวหลังนะ
เก็บอาการไม่อยู่
ผมมา
ตัวหลัง
เก็บทรง
มีตัวนึงนะ
ตัวเลย
ไม่ค่อยอยู่ทรงนี้
เจ็บมาก
ไม่มีของให้ฟาร์มเลยไม่มีของให้ฟาร์ม
เจ็บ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 
เอาหมายถึงผมมาเจ็บ ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยังไม่เลื่อนรถเลย
มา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 
เจ็บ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 หลังบ้านหลังบ้านครับหลังบ้าน
มามาตามมาตามมาตามจีนายมาเลย
แลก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 กันแล้วแลกกันแล้ว
ไป มามามา
ไปในบ้านเหรอพี่เฮ้ยผมแทงให้ผมแทงให้
เรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ
เฮ้ย
มึงเจอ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 เออ
เออพี่โก้ อืมไม่รู้จักซะแล้วไอ้สัตว์ไม่รู้จักซะแล้วกลัวเด็กข้างไข่พี่โก้ไม่อยากพูดเยอะ
นี่ รู้จักนายไก่
เด็กข้าง
เดี๋ยวเจ็บคอ
รู้จักนายไก่ นายไอเปล่า ผมเจ็บอพาร์ตเมนต์ครับนี่ด้วยครับพี่
บ้าน
โม่โม่โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์อยู่ไม่ต้องห่วง
เศรษฐีมีเศรษฐีมี เอาเพื่อนน็อกได้ไงครับ เพื่อนง่วงเพื่อนเพื่อนไม่ไม่ปิดเกมด้วยนอนหรอ
ตี้มันต้องอย่างนี้ด้วยจริงๆอะ คือทุกคนต้องศรัทธาในตัวผมอะไม่ใช่สงสัยในตัวผม
ไม่เป็นไรพี่โก้ผมซับพี่อยู่เพราะผมเป็นทิชชู่ผมคอยซับพี่อยู่
ศรัทธาในตัวผม
อะไรครับเนี่ย
<laughs> มามาเดี๋ยวเรา
ขอเซตสโมกแล้วครับจังหวะนี้
รวม รอบุก
ข้าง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 แพงพี่ข้างข้างแพง
ใจเย็นครับพี่โก้ครับผมผมไม่มีแอร์ครับผมผมมาแล้วครับพี่โก้ครับ
ข้างแพงพี่ข้างแพงข้างแพงครับ
ไปเลยแบงค์โนหนึ่ง เรามอบหน้าที่นี้ให้คุณเอง
เพื่อ เพื่อ
เพื่อจีนาย
เฮ้ย หายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงบางอาจมาทำเด็กข้างไข่พี่โก้ เพื่อน เพื่อนจับสูตรผมอะ
สวยเกินโอ้ยพี่โก้
เข้ามาเข้ามาเป็นลูกน้องผมไม่ตายหรอก
โหดเกินเฮ้ยพี่โก้พี่โก้พี่โก้เกินไปพี่โก้เกินไปเดี๋ยวโดนเก้าปีเก้าปี
เข้ามาเข้ามาเออ
บอกแล้วแค่พี่โก้คนเดียวก็หมดแม็กแล้วครับ
โอ้ยเหี้ย
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ทีมผมอ่ะ
โอ้ยิงลงผมเก็บ
โอ้โห
วะอยู่วะเออสวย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 
เออ
เออ
อะไรอะไรเฮ้ย
ยิงบอดเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
นายฟอร์มอะไรเฮ้ย
โคตรคม
เฮ้ยผมผมยาผมยาไหนใครคอยใครขอยา
เอ้ยอย่าอย่าเอ้
ผมครับผมครับผมครับ
เฮ้ยหน้า
ย
ไปครับผม
ผมหน้าผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ผมผมขายยาครับผม
บอดบอดบอด
เฮ้ยสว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 ย
ขายยา เอ
<laughs>
อ
ดูว้ามาดิวะใครก็ได้
เพื่อนขาดยาผมขาดพี่โก้ไม่ได้นะครับ
จุกรู
ดูเกย์หนังหนังเกย์ไงรู้
ทำไมมาดูเก่งๆเลยครับพี่ ไม่รู้ผมเสียวตูดเลยแบบนี้นะ
นี่ ได้เรื่องว่ะ
คือผมมียา
ต้องการยา
ผมได้ยาแล้ว
ขอขอ
อ่ามี
นี่มันลูกสมุนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
คูณแปดนะครับ
มี
ตรงนี้ครับ
มี
Watch out!
เพื่อนเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คุณลาลีหรือเปล่าครับ
เป็นคนทุกที่ครับ
ขอยาหน่อย
ทาม
สมุนเบอร์หนึ่ง
มีมีคูณแปดไหมครับ
อุ้ย
<laughs> ก็
นี่ครับคุณแปดครับ
ขอเกิน พี่พี่โก้เล่นพี่โก้เล่นไอ้มินิไหมครับ
สมุน ขอยาหน่อยได้พี่ผมเดี๋ยวผมหาให้พี่เอง ไม่ต้องห่วงครับยา
<laughs> อะไร
พี่เอาล็อตไหนอะเอาล็อตใหญ่ล็อตเล็กอะบอกผมได้
อะไร เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยว
รถใหญ่รถเล็ก
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> เรียกเรียกซะผมเลย พูดซะผมไม่กล้าเล่นต่อเลยอ่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับขอใหญ่ๆใหญ่กว่ายาใหญ่กว่ายาก็
ขอใหญ่ๆ
ผมไม่ได้ให้ใหญ่กว่ายาย
<laughs>
เอาเร็ว
นี่มัน ไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวแล้วพี่แบบนี้ผมไม่ไหว ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้
สิบแปดบวก
สิบแปดบอกอ๋อ
สิบแปดบวก
นี่พี่พี่พี่ผมมีผมมียาเนี่ยผมมียาสองก้อนพี่เอาไป พี่เอาไปพี่เอาไปสองก้อน
ผมมีแปดก้อนเลยพี่โก้เนี่ยนี่ไงผมไม่สี่เราใช้คนละสี่ไง
ใช่เราจะได้มีกันและกัน
เฮ้ย เราได้ไม่กล่าวเก่า
พี่โก้กับบัตร
เนี่ยเนี่ยขึ้น ขึ้นแชมเปี้ยน global เนี่ยยังไงก็ตัวจริงผมว่า
ไป ลุย เปิดเอท
โก้ บนหัวเราอ่ะแดงจีเลยละพี่โก้
ถ้าเป็นนี่กูจะโดนจับ
อืมเนี่ยอันนี้คือบารมีบารมีจีนายครับเราจะไม่โดนเลสโซนตาย
เออต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้
บารมีจีนาย
พี่โก้แดงจีนะพี่โก้เต็มแมปเลยนะ
จีนายนี่ไงรถอุ้ย
โอ้
โอ้โห
นิ่งไว้
ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
นิ่งไว้นิ่งไว้
โอ้โห
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
นิ่งไว้ดูไว้
เอาเรื่อง
ว่าบารมีจี
บารมีจีได้
จัด
นายไม่ตายไม่ตาย
ของจริง ดูเขาบอกว่าสบายใจได้ไม่มีคนตาย
ของจริงเฮ้ยมีคนตายเลยโซน ตายแล้ววะ
อืม
อืม
เขาเรียกว่าสเต็ปขับรถ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ผมไม่กลัวอยู่แล้วใครกลัวพี่ใครกลัวบ้าบอ
ไม่ต้องกลัว
มันมีบารมีจีนาย
มากับพี่โก้ผมไม่กลัวอยู่
พี่โก้
คุ้มกันรถคันนี้อยู่
แล้ว
พี่โก้ไม่พูดหน่อยพี่
พี่ ไม่ง่ายหรอก
แค่พี่แค่พี่ร้องว่าห้าห้านี่ผมก็ตายแล้วครับนอนตายตาหลับแล้ว
ผมผมผมกินลั่นบ้านแล้วครับ
นอนตายตาลับ
ผม
อืม
ผมผมผมอะไรเดีย
ผม ผม
ผมผมรักพี่
หัวใจกระซับกระส่าย
ก็ได้
จิ๊กซอว์เมลวะจิ๊กซอว์
อะไรกันครับเนี่ย ผมก็รักทุกคน
ผมก็เล่าทุกคน
<laughs> ผมรักทุกคนอย่างเงี้ย
มองหน้าไม่ติดนะพี่ถ้าพูดเนี่ยเขินแบบ
หน้าแดงหมดละ
มองตูดดีกว่า
หน้าแดงหมดละ
เอ้ย
<laughs> หน้าแดงหมดแล้ว
หน้าแดงนี่สิวขึ้นหรือเปล่าพี่สิวขึ้นหรือพี่เขิน
พี่แพ้อะไรหรือเปล่าแพ้ครีมใช่ไหมเนี่ย
พี่แพ้อะไรมาเนี่ย
เขินครับ
เออ
เขินครับอ๋อเขินอ๋อเขินนี่เอง
ต้องเขินเขิน เฮ้ยผมนั่งข้างๆพี่ดีกว่าที่นี่ผมจองครับ
ทีนี้ผมจอก
ผมต้องหลังดีกว่า
ผมนั่งข้างๆพี่
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีมอไซค์
ฮะโอ้
อ่ะโอ้โอ้โห
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
สามจุด
มีหลายจุดเลยนะเนี่ย จุดอะไรอ่ะ
จุดจบ
จุดไฟเผาก่อน
จุดอะไรพี่จีนาย จุดจบ <laughs> จุดจบ
จุดจบ
มันคือจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างเราสองคนไงพี่
จุดเริ่มต้นของความรักของเราเหรอพี่ อืม
บ้าแล้ว
อืมบ้า บ้าเหรอบ้าบ้าเหรอ บ้าอะไรอ่ะ
อ้าวได้ข่าวว่ารักรักล่าสุดที่พี่บอกเลิกเองแล้วพี่เจ็บเองไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วไงพี่เอิญอุ้ยพี่พี่โก้
เฮ้ย
แทงใจ
เมีย โกโก้โกโก้ อันนี้มันรู้อ่ะมันรู้อยู่แล้วมันเป็นผมแน่นอนเลย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโกโก้คนโกโก้บอกเลิกเองเจ็บเองอะโกโก้
อ๋อ
ผมโก้หมูทะ
พี่โก้ไม่เปิดไมค์คุยเลยเหรอครับ อ๋อพี่พี่โก้หมูท้า
ผม
พี่โก้หมุก
ไอ้รู้เยอะว่ะ ไปไหนดี
มีคูณสี่แต่มีปืนไกลเล่น
สมุน ไปไหนดีสมุน
ไปไหนดีสมุน ไปไหนดีอะพี่ นี่พี่ไปตรง mark ส้มผมอะพี่เห็นปะ ผมจะไปกินแม่น้ำหมูกระทะครับพี่
ไม่น้ำหมูกันแล้วมามา
แม่น้ำหมูกระทะ
มันชื่อร้านอะไรลูกน้ำหมูกระทะไม่ใช่เหรอวะ
แม่น้ำหมูกันละ
โอ้โห เอาเรื่อง
แม่น้ำ
มันชื่อ
จัดจัด
หมูท้า
ลูกน้ำหรือแม่น้ำวะผมก็ไม่รู้นะช่างมันเถอะ
แม่น้ำ
ตอนนี้เขาใช้ใช้เวลาพิมพ์อยู่ครับเจ
เวลาผมยิงได้อย่าลืมสวยพี่สวยอ๋อ
โอ
อ๋อ
้
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมเป็นเด็กกบเดี๋ยวผม
ได้เลยครับพี่มาลี
พร้อมกัน
เด็กกบครับพี่ครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับพี่มาลี
ได้เลยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไหนเทส
สวยพี่สวย
สวยพี่สวย
สวยสวยสวยครับพี่สวยครับพี่
สวยพี่สวย สวยครับพี่
เออโอเคต้องการ
สวยไม่สวยนะ
ต้องงั้น
Marked a location.
เราเอาดาเซียไปดีกว่าผมว่าเอาดาเซียซิ่งดีกว่า
โอ้
มาเลย
สวยพี่สวย
สวยพี่สวย
ยังไม่ทันยิง
มันมันบังมันบังพี่โก้ผมยิงให้อะไรพี่ฟางเมื่อกี้
Watch out!
เฮ้ย
อุ้ยเนาะ
อุ้ยจีนาย
อุ้ย อุ้ยโหดเกินผมบอดี้
ไปแล้วไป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  หลังหินหลังหินครับหลังหิน ซ้าย
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ย
สวยพี่สวย
สวยครับสวยสวยมากครับ
สวยพี่สวย
เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
อุ้ยบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
ตัวไกลมีพี่บ้านไกลมีบ้านไกลมี
อุ้ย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  อุ้ยสวยพี่สวย
สวยครับสวยสวยมากครับสวยมากครับ สวยครับสวยสวยมาก
หมด
เฮ้ยหมด
ครับโอ้
ครับหมด
หมดหมดหมด
สวยเกิน
ครับหมดครับอุ้ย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 
สวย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  โอ้ยพี่โก้คนเดียวเลยว่ะ
ครับสวยจริงสวยจริง
โอ้ยอย่าพึ่ง
พี่โก้ครับผมไม่มีกระสุนครับพี่โก้
เฮ้ยผม ผมสโมกให้ผมสโมกให้
โอ้ยผมเหลือแค่ลูซี่โอ้ยผมโดนผมยิงโดนหัว
ไม่เป็นไรพี่ผมฟาร์มให้
<laughs> เดี๋ยวก่อน
เชื่อ
เออ
เอาไม่ใช่เหรอ
พร้อมกัน
เฮ้ยพร้อมกัน พร้อมอะไรพี่
สวยพี่สวยพร้อมกันนะเพื่อนหนึ่งสองสามเอา
อ๋อสวยพี่สวยอ๋อสวยพี่สวยครับ
เอา
สวยพี่สวย
สวยมาก
สวยพี่
พี่สวยครับ
ครับสวยมาก
สวย
พี่สวยครับ
โอ้ย
อุ้ยเอาสวยแล้วไง
โอ้ยอย่าเพิ่ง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 อย่าฆ่าสมุนผมอย่าฆ่าสมุนผม
อ๋อผม ผมโดนเปิดจริงผมโดนที่ตูดผมโดนยิงที่ตูด
อย่าฆ่าสมุนผม
อ๋อพี่โก้ตูดผมตูดผมเป็นรู อ๋อ
ตัวผมไม่รู้
ตูดผมเป็นรูพี่โก้
เฮ้ย เฮ้ยผมหา smoke ก่อน smoke ไม่มีเลยเพื่อนเราต้อง smoke เล่นละไม่ได้ละไม่ได้ละ
เฮ้ยผมมี smoke ผมมี smoke
เหมือนกันครับสวย
สวยแล้วพี่สวยแล้วสวยแล้วพี่ยังยังไม่ได้ยิงยัง
ยังยังกูยังไม่ยิงอย่าอย่า
เราอะยังไม่ยิงอีก
อย่า
<laughs> พี่ยังไม่หยุดอีก <laughs> ผมผมได้ยาแล้วผมได้ยาแล้วผมผม comeback แล้ว
น้องน้องเบ้าคนจีนได้นี่
smoke ให้ smoke ให้สมุนด้วยครับ
คนกาฬสินธุ์คนกาฬสินธุ์นี่
ผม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 คนสู้
อะอะไรนะ
ผมเป็นคนสู้
สู้ไร
สุพรรณบุรี
สุอ๋อสุพรรณคนสุพรรณนี่
สุพรรณนี้
สุสุพรรณนี้
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยผมเฮ้ยผมได้ยาแล้วอะ ทำไมอะ
กลับมากลับมากลับสมุนสมุนสมุนรวมตัวสมุน
เหมือนเพื่อนขาดางจริงอะ
<laughs>
มี smoke อีกไหมครับในกล่องมี smoke อีกไหมอยากได้ smoke
ผมผมมีผมมีครับผมมีครับ
สมุนรวมตัว
ทิ้งทิ้งผมหน่อยครับทิ้งผมหน่อย โอเคครับไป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 เลยครับไปเลยไปเลย
โอ้ยมามามา เฮ้ยเข้าวงดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยผมว่าด้านหน้ามีรถว่ะเพื่อน พี่โก้ครับเนินนี้มังสวยเลยพี่ พี่โก้ครับ
ครับครับครับช็อตครับช็อต
พี่โก้ครับตรงนี้มันดีเลยพี่เชื่อผมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ พี่โก้พี่โก้นี่พิมพ์เร็วนะ
ไม่เล่นแล้วเอาแต่พิมพ์
หืมเขานิ้วเร็วอยู่แล้วคนเนี้ย
สมกับเป็นอาจารย์ อย่าลืมสวยนะ
ส่งเขาเป็นอาจารย์
เดี๋ยวได้เลยครับได้เลยได้เลยได้เลย
ไอ้พี่ ถ้าใครลืมนะผมจะแบนออกจากเป็นศิษย์เอกของเขาเลยจริง
เออ
โอ้โหได้โอ้โห
ลดขั้นเลย
ผมในฐานะของไข่ขวาแล้วผมยังไม่ลืมครับ
ลดขั้นเลย เออนี่มันสิทธิ์ไข่ขวา
ๆลดขั้นเลยว่าเออ
พี่โก้ครับพี่โก้ครับ
เฮ้ย
ไอ้ดอกพี่
เอ้ยพี่โก้ครับมีรถจอดตรงนี้ครับ
เฮ้ยไงทีมมันต้องมีการสื่อสารนี่ยกตัวอย่างทีมทีมต้องมีการ
เป็นพวกรถ save บ้านก่อน save บ้านแต่ไม่ safety นะครับ
อุ้ยไม่มีตรงนี้ครับ พี่โก้ครับพี่โก้ครับมีคนตรงนี้ครับมีคนมันส่องหัวปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่ครับ
ไหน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  ไหนไหน รอชนเลย
เฮ้ยพี่มีรถมาขวาขวาขวารถมาขวารถมาครับขวารถมามันจะชนมัน
โอ้ยไปลัด
buggy มา
เออ
สวยพี่สวย
อยู่
หลังบ้านหลังบ้านพี่หลังบ้าน
นอกครับนอกครับนอกครับ
อุ้ยสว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 ย ทำดีมากใครตายใครตาย
ต่อล้อพอเพื่อน ไม่ต้องยิงระเบิดมันมันมันไม่ได้อยู่ตรงนู้น
รถระเบิดครับรถระเบิดครับพี่โก้รถระเบิดครับ
ครับผม
ซ้ำครับ
บ้านนี้บ้านนี้ น็อก
สวยพี่สวย
เฮ้ย
อยู่
สวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยมากครับสวยมากครับสวยมาก
เอ่อ อยู่นี่มีครับเอาสวยพี่โคเอาเอาโอเคครับสวยครับ
เจ็บมากครับ
มาแล้วผมมาแล้วมาแล้ว
เจ็บมากนี่มัน
สมุนทั้งหลาย
ไม่ใช่เรา
ถูกแล้ว
<laughs>
แฮ่
ฮึ
เฮ้
เฮ้ยผมไม่เนตไปเฮ้ยผมเนตผมเนตไปผมเนต
อุ้ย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 
ลงเนต
อุ้ยอุ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตัวนี้ครับตัวนี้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 เจ็บมากเจ็บมาก
ไป
สวยครับพี่โก้
สวยพี่สวยครับสวยสวยพี่สวยครับสวยพี่สวย
มันตายเลยเนี่ยมันตายเลยมันตายเลยเหลือแค่ตรงบ้านครับ
อุ้ยผมพูดจะจะลิ้นพันหมดแล้วอะ
เฮ้ยตรงบ้านวิ่งแล้วเพื่อนตรงนี้หินนี้
อุ้ยตัวตรงหินตรงหินครับตรงหินตรงหินตรงหิน
หินนี้หินนี้หินเล็กๆเลยครับ มีหินเดียวเลย
อืมโอเคนี่ทีมนี่ต้องแจ้งการสื่อสารแบบนี้
หลายหินนะพี่
หินเล็กหินเดียวอ่ะเพื่อน
หินบี
เห็นอะไรครับ
มีใครไปซับพี่โก้หน่อยครับซับซับพี่โก้หน่อยพี่ เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงที่ซ้ายให้
อุ้ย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 
เนาะ
สวยพี่สวย
สวยครับ หมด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 ครับหมดหมดหมด
สวยครับสวยครับสวยครับ
เอ้ยสวยครับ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 
อุ้ย รู้สึกว่าจะได้กินไก่อย่างงี้ด้วยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
น็อก
โอ้ยบัก
ตาย
โอ้โห
สวยสวย
สวยพี่สวยครับสวยสวยมากครับ
สวยสวยพี่
สวยมากๆเลยครับโคตร
สวยพี่สวยครับสวยพี่สวยครับสวยครับ
สวยก็สวยพี่สวยสวยโคตรสวยพี่สวยสวยมากพี่
โอเคครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วผม
โคตรดับเบิล
พี่เอิญครับ
เฮ้ย อะไรผม G ไน
ไม่ใช่พี่โก้พี่เอิญ พี่เอิญผมผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับพี่ ผมดูผมดู stream พี่อยู่
สวยครับสวยสวยมากครับสวยมากครับ
สวยปะครับพี่พี่เอิญครับ
สวยครับสวยครับสวยครับทุกคนทุกคนสวยครับสวยครับทั้งทั้งไข่ซ้ายและไข่ขวาสวยมาก
อ่ะสรุป สรุป
สรุปครับไม่ใช่พี่โก้ครับ
สรุปเขา เป็นใน stream อะ
โอ้
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ออกจากเดี๋ยวเขาออกจากตีไปอุ้ยพี่ อุ้ยพี่
ฮัลโหลครับ
โอ้โหพายุเข้า
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อขอโทษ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 
โอ้
พี่อยู่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่อยู่หาดไหนเนี่ย
ผมได้อยู่พัทยาอยู่พัทยา ลมแรงลมแรง
<laughs>
โอ้โห
โอ้โห สุดจัดครับพี่เอิญครับ
ผมพร้อม ผมพร้อมจะเป็นข้างไข่พี่เสมอครับ
ครับ ผมจะจดจำทุกคนไว้ในห
ผมไม่อยากั
วใจผมเสมอเอ้ยตลอดไปนะทุกคนผมจะจำทุกคน
โอเคครับ
อืม
หัวใจผมตลอดไป
โอเคครับได้ครับได้ครับ
พวกคุณทุกคนคือแบบว่าสิทธิ์ข้างไข่ซ้ายและไข่ขวาของผมอะครับ
ได้ครับ
อ้าว
โอ้โห
เหลือเกิน ผมจะเป็น
โอ้โห
ขอบคุณครับพี่เอิญครับ
ไข่ด้านขวาที่ไม่มีหมอยนะพี่
ปีหน้า ปีหน้าผมจะคัดเข้าโปรลีกเพื่อไปไปเลียไข่พี่โก้ข้างซ้ายครับ
ใครเข้าโปรลีกมาให้ได้นะครับผมแล้วมาเดินเกาะกางเกงผมไม่ได้นะครับทุกคน
ได้ครับ
ผมจะเข้าไม่ได้ก็พี่ ผมจะเป็นไข่ที่ไม่มีหมอยพี่
เฮ้ยถึงเราจะต้องแยกจากกันแต่อย่าลืมไปนะถ้าคุณขับเข้าโปรลีกได้จะได้มาเกาะกางเกงผมทั้งซ้ายขวา
โอ้โห โอ้โห
ผมตอบไม่
พี่จะไปแล้ว พี่จะไปแล้วผมยังผมยังอยากเล่นกับพี่อยู่
มันถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วครับจริงๆผมไม่อยากแยกจากทุกคนเลย
พี่จะไปหาผู้หญิงใช่ไหมครับ
พูดแล้วมันเศร้า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะทุกคน
โอเคครับโอเคครับ
พี่
โอเคครับ
ครับ
พี่ไปหาผู้หญิงใช่ไหมครับ
โอเคครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่เอิญครับ
ผมจะเป็นไข่ที่ไม่มีหมอยให้ได้เลยพี่
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่ไปหาผู้หญิงใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอิญ
ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ฟ้องพี่นุ่นนะครับ
อะไรนะ
ครับขอบคุณครับ
พี่ไปหาผู้หญิงผมฟ้องพี่นุ่นนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
แบบขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
จุ๊บ
ครับ
ขอบคุณครับ
จุ๊บครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บไข่ครับเรียก
บ๊ายบายครับจุ๊บ
โอ้ยร้อนเลย ร้อนเลยคนตีนี้ก็น่ารักครับ หาที